ในขณะที่ฤดูฝนกำลังย่างเข้าใกล้มาในกัมพูชาในขณะนี้ซึ่งเป็นเดือนกรกฎาคมหลายคนอาจจะคิดว่าสถานการณ์การสู้รบในกัมพูชาอาจจะสงบราบคาบลงเป็นการชั่วคราวแต่ว่าความคิดอย่างนั้นอาจจะผิดไปมากทีเดียวเพราะว่าขณะนี้การสู้รบในกัมพูชาการทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของชาวกัมพูชาโดยเวียดนามผู้ที่เข้ามารุกรานยังคงดำเนินต่อไปในรอบ45วันที่ผ่านมานี้เริ่มต้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี2526 ชาวกัมพูชาอพยพหนีภัยสงครามภายการลุกราน,านาจากเวียดนามจากดินแดนภายในเข้ามาทางภาคตะวันตกของกัมพูชาที่หมู่บ้านแห่งนี้ที่มีชื่อว่าอามเภอในอัตราวันหนึ่งก็ประมาณ200-300บางวันก็400คนรอบ45วันที่ผ่านมานั้นมีชาวกัมพูชาอพยพเข้ามาแล้วถึงเกือบ1หนึ่งหมืนออนม่นคน คุณยายอายุ65ปีจากอำเภอสวายเจกจังหวัดพัทตะบองได้กล่าวว่าเวียดนามนั้นไม่ชอบคำว่ายวนชอบให้เรียกชื่อว่าเวียดนามคนเวียดนามชอบขโมยของขโมยหมูขโมยไก่ขโมยทองคำแล้วถ้าหากว่าไม่ได้ทองคำจากบางบ้านอาจจะลงโทษโดยการตัดนิ้วตัดมือลูกชายของคุณยายอายุ23ปี เคยถูกบังคับโดยเวียดนามให้ไปเป็นทหารให้กับพวกแห่งสำเวินแล้วก็ถูกจับถูกฆ่าในที่สุดเด็กผู้หญิองอีกคนหนึ่งอายุ15ปีหนมีนาม,มาคนเดียวไม่มีญาติพี่น้องออกมาจากจังหวัดพระตะบองให้สัมภาษณ์ว<ม>่าเธอได้เคยเห็นทหารเวียดนามทำการทารุณโหดร้ายกับชาวกาัมพูชาใช้อาวุธมีดแทงใช้ไม้ทุบ ใช้ขวานทำลายชีวิตทรัพย์สินและร่างกายของชาวกัมพูชามีการจี้ปล้นสะดมขโมยและก็ข่มขืนอนาจาร์ผู้หญิงชาวกัมพูชาแต่อาจจะมาในวันมีนัแมงนี้พระภิกษุสงฆ์องค์หนึ่งในศาสนาพุทธได้กล่าวถึงความทารุณโหดร้ายของชาวเวียดนามที่อยู่ในกัมพูชาว่าเวียดนามได้พยายามทุกวิถีทางที่จะทำลายศาสนาพุทธพระองค์ใดที่ยังหนุ่มยังแน่นก็ถูกจับให้ศึกไปหมด ส่วนพระที่ยังมีอายุมากอยู่ก็ปล่อยให้เป็นพระต่ไตอไปแต่ในขนณะเดียวกันข้าวของเงินทองจะตุปัจจัยชัยทานาทั้งหลายที่ได้มาจากประชาชนาก็ถูกเวียดนามแบ่งสรรปันส่วนเอาไปใช้พระภิกษุในกัมพูชาขณะนี้ต้องถูกเก็บภาษีเดือนหนึ่งคนหนึ่งก็ประมาณ90-100บาท ตั้งแต่ปีพศ2518เป็นต้นมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ปีพศ2526เป็นเวลา8ปีแล้วชาวกัมพูชาอพยพเข้ามาอยู่ในดินแดนของไทยภายใต้การอุปถัมภ์ข้าจุนการอนุข้อของไทยเป็นจํานวนรวมทั้งสิ้นประมาณ600,000คนและขณะนี้ในวันนี้ยังเหลืออยู่ประมาณเกือบ200,000คนรวมกับชาวกัมพูชาที่ยังตั้งสิ่นฐานอยู่ติดพรมแดนไทยอีกประมาณ200,000คนก็เกือบ400,000คนเข้าไปแล้ว การแก้ปัญหาผู้อพยพชาวกัมพูชาจะต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่ให้มีการลุกรานกัมพูชาโดวยเวียดนามอีกต่อไปถ้าทำได้แต่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถจะแก้ปัญหานี้ได้ชาวกัมพูชาคงจะต้องตกทุกข์ได้ยากขบพยพหลบภัยหลังไหลกันเข้ามาทางภาคตะวันตกของกัมพูชาแล้วอาจจะลักเข้ามาในดินแดนทไทยอีกกัมพูชาและประชาชนของเขาคงจะต้องตกทุกข์ได้ยากและเดินทางเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเป็นขบวนคารวานอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้ สมเกียรติอ่อนวิมลรายงานข่าวจากภาคตะวันตกของกัมพูชา